ครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ EP ที่ 4 แล้วนะครับเพื่อนๆ กับ สูตรบวกผีบอกนะครับ จะบอกหรือจะหลอกก็ นะครับ เพื่อนๆที่ติดตามตั้งแต่ EP 1 2 3 มาแล้วนะครับ น่าจะรู้ดีนะครับ เพื่อนๆ นะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูด้วย EP ที่ 4 นี้ด้วยนะครับนะ ถ้าอยากรู้เหตุการณ์ยังไงก็ลองย้อนไปดู EP ที่ 1 2 3 ดูนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะสรุปว่าลงทุนไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว ผลตอบแทนที่ได้มาจะเป็นยังไงนะครับ จะบวกขึ้นหรือจะลบลงมาหรือจะยังไงก็แล้วแต่นะครับ ท้ายคลิปเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะเพื่อนๆ อันนี้ผมตั้งเป้าไว้ที่บวก10นะ บอกเลยนะเพื่อนๆ ตั้งไว้ที่บวก10นะครับ ตอนนี้ก็ติดบวก8มา2อย่างเองนะครับ มีป้าย1นะครับ แล้วก็ล้อแมวเล็กนะครับ1บวก8นะครับ เดี๋ยวเราต่อกันเลยนะเพื่อนๆนะครับ ราคาตอนนี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วนะในตลาดแต่อันนี้ช่างมันนะครับ เราจะไม่พูดถึงเรื่องกำไรหรือขาดทุนนะครับ เราจะเอามาเพื่อความสนุกนะครับ มาดูกัน สูตรบวกผีบอกนะครับ โอ้ นะ EP ท้ายนี่เริ่มลุ้นขึ้นลุ้นขึ้นนะเพื่อนๆนะ ครับ อันนี้ผมตั้งไว้หน้าเดิมเลยนะเพื่อนๆนะ เหมือนเดิมเลยนะ จากคลิปที่3นะครับ ที่ผ่านมากันเนี่ย เอาให้มันเต็มๆไว้นะครับ เอาให้มันเต็มๆไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันท้ายคลิปอีกทีนะ เอาว่าแล้วไปเลยดีกว่าครับเพื่อนๆ มันต้องลุ้นแล้วครับ จังหวะนี้มาครับ เหมือนเดิม สูตรเดิม จัดไปครับ เอาอะไรก่อนดีเพื่อนๆ ป้ายเลยนะ จัดป้ายก่อนเลย8ไป9นะครับ กล่องกันใช้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆที่ ยังไม่เคยบวกนะครับ หรือยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะบอกให้อีกทีนะครับ กล่องกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆดูดีๆนะครับ กันนะครับ เฉพาะ เลขคู่นะครับ เพื่อนๆ5ไป6นะครับ แล้วก็7ไป8นะครับ แล้วก็9ไป10นะเพื่อนดูดีๆนะ6ไป7ไม่ได้8ไป9ก็ไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะ ใครที่จะบวกนะฮะ ของที่แพงๆนะครับเพื่อนๆต้องคอยระวังและดูให้ดีก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์นะ แตกไปแล้วมันเสียดาย นะครับ ว่าแล้วก็ ลุยเลยครับเพื่อนๆ ไปครับ รอบแรกครับ เอานับเลย 1 2 ยกเลิกไป โอ้ยคึกคืนหน่อยครับ EP นี้ครับ คึกคืนหน่อยคึกคืนหน่อย นะครับ รอบ2ครับเพื่อนๆ 1 2 ยกเลิกครับ ไป นะครับ รอบ3ครับเพื่อน1 2แล้วก็ ยกเลิกครับเพื่อนๆครับโอ้โห ตาแจ้งครับตาแจ้งครับ รอบนี้ครับโอ้โหใจเต้นมือสั่นนะเพื่อนๆมาครับหมูหรือจ่าครับเพื่อนๆนับครับ1 2 3 4 5ไปครับเพื่อนๆเรียบร้อยโอ้โหพระเจ้าจอร์จ แดงมันเลย โอ้โห อียังวะ โอ้งึดงึดงึดเลย โอ้ไปแล้วครับเพื่อนหนึ่งอัน โอเคครับ ไม่เป็นไรครับเพื่อความสนุกของเพื่อนๆนะครับ จัดไปครับ ชิ้นสุดท้ายต้องมานะบวก9ต้องมานะเพื่อนๆนะ ไม่มานี่คือแบบ เหนื่อยครับเหนื่อย โอ้ยเดี๋ยวขอพักทำใจแป๊บหนึ่งครับเพื่อนๆกินน้ำแป๊บหนึ่ง ก็ กินน้ำจนติดคอจังหวะนี้ ไปครับลุย ไปนับ1 2ยกเลิก นะครับผมยังตามหาผีตัวนั้นไม่เจอเลยนะมันบอกยังไงเนี่ยโอ้โห นะ1 2ยกเลิกครับ นะเดี๋ยวถ้าผีมาเข้าฝันบอกอีกทีนะผมจับใส่กระสอบเลยเพื่อน นะจับใส่กระสอบเลย ถ่วงน้ำแม่งเลย ไปครับรอบ3 1 2ยกเลิกครับเพื่อนๆแล้วก็กดช่องเก็บของออกไปนะครับ รอบ4รอบนี้ นะฮะจะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ นะ มันต้องมาดิครับเพื่อนๆนับครับ1 2 3 4 5มาครับ เรียบร้อยเพื่อนๆอียังวะ หมดครับเพื่อนๆหมดครับ หมดจริงๆครับโอ้โห แดงครับแดง อันนี้เขาเรียกเซิร์ฟแดงครับเพื่อนๆนะ ใครที่ยังไม่เข้าใจคำว่าเซิร์ฟแดงครับแบบนี้เลยครับเซิร์ฟแดงครับแดงจริงๆนะครับโอ้โห โอ้เหนื่อยครับเพื่อนๆบอกเลย เหนื่อยมากเลย อ่ะเดี๋ยวผมมาสรุปนะครับ ว่าทั้งหมดนี้นะครับหมดเงินไปกี่ M นะครับกี่ M ก็ ผมเริ่มต้นจาก 30M เพื่อนๆนะครับเดี๋ยวกดอันนี้ออกก่อนนะ อ่ะเลื่อนตรงนี้ลงมานิดนึงเอาโอเคมากดห้องขึ้นมา นี่ครับเพื่อนๆ 30M นะครับเนี่ยหมดไปตรงนี้นะครับป้ายแมว5นะครับบวก5ด้วยนะป้ายแมว 30M นี่คือรวมตั้งแต่ไม่บวกจนมาบวก5นะครับบวก5ทุกชิ้นเนี่ยนะครับบวก5ทุกชิ้นป้าย5ล้อเล็ก5นะครับแล้วล้อใหญ่5นะครับเพื่อนๆนะครับ บวกกล่องไปด้วยนะครับรวมกล่องไปมันมี นะครับ ตั้งแต่คลิปแรกนะครับ EP แรก EP 2 EP 3นะครับจน EP นี้นะครับถ้าใครติดตามก็จะรู้นะครับว่ามันติดอะไรมาบ้างนะครับใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับเพื่อนๆนะแต่ว่าครับเพื่อนๆผมมีเซอร์ไพรส์นะครับท้ายคลิปนี้ผมมีเซอร์ไพรส์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ มีเซอร์ไพรส์นะครับเพื่อนๆนี่ครับ เอายังไงเดี๋ยวแต่งยังไงดีเพื่อนๆเอาอย่างนี้แหละเนี่ยเอาอย่างเงี้ยเนี่ย อย่างเงี้ย นะอย่างเงี้ยโอเคเพื่อนๆผมมีเซอร์ไพรส์ครับเพื่อนๆ มาครับ นะ ไม่ได้ดูพลาดนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้ดูพลาดจริงๆเพื่อนๆ เดี๋ยวครับขอดูราคาหน่อยได้ไหมเพื่อนๆโอ้โหมือไม้สั่นหมดแล้วเนี่ย มือไม้สั่นหมดแล้วเนี่ย ไหนดูซิดูซิ ราคาเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวโหเดี๋ยวดูราคาบวก8โอ้โหเพื่อนๆบวก8เมื่อกี้ครับ 22M อะ 22M เพื่อนๆบวก8อะ ล้ออีกอันนึงอะ น่าจะมี30บวกอะโอ้ผมได้ทุนคืนเลยนั้นนะ ใช่ไหม30กว่านะล้อบวก8ก็น่าจะมี10กว่าถึงเกือบ20เหมือนกันใช่ไหมล่ะโอ้30กว่าเลยนะ โอ้โหเผื่อจะอาจจะ40ด้วยซ้ำไปนะ ป้ายบวก10ครับเพื่อนๆนี่ครับตอนนี้ราคานะตอนนี้เลยนะที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่นะ 33.5 เพื่อนๆ วัดไปเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวดู12มีไหมโอ้โหไม่มีครับมี14เลย โอเคช่างมัน นะเพื่อเพื่อนๆครับ มานะครับ เซอร์ไพรส์แน่นอนครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวก็รู้ครับบวกผีบอก นะครับหรือเราจะไปไล่จับผีถ่วงน้ำกันนะเพื่อนๆจังหวะนี้ต้องมาแล้วนะ ติดมาก็ฮาตึมครับเพื่อนครับไม่ติดก็ต้องปิดคลิปและนอนหลับร้องไห้เลยครับ ไปเพื่อนๆเดี๋ยวขอแต่งกรอบให้มันเท่าๆกันหน่อยครับเพื่อนๆมานี่ครับนี่ ไปครับ มันต้องมาแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอทำใจก่อนเพื่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะเพื่อน ขอทำใจแป๊บนึงครับเพื่อนๆ โอ้ย จังหวะนี้ต้องมานะเพื่อนนะไม่มานี่ร้องไห้จริงๆนะเพื่อน ไปครับ 1 2 3เฮ้ยเลยครับเพื่อนโอ้โหตายแล้วไป3เลย ไป3เลย โอ้โหจะกดอยู่แล้วเนี่ยเมื่อกี้นี้เกือบแล้ว เอาไม่เป็นไรครับ ผีบอก ผีหลอก ไปครับ รอบ2ครับผ่านไป นะครับ โอ้ลุ้นครับลุ้น มาครับ รอบ3ครับเพื่อนๆ ครับ1 2ยกเลิกครับ รอบ2ใช่ไหม อ่ะรอบ3มา2หรือ3แล้วไม่รู้เมื่อกี้ เอามาอีกทีอ่ะ1 2ยกเลิกครับ โอ้ย หลับทั้งน้ำตาคืนนี้ยังไง มาครับ1 2 3 4 5เพื่อนๆมาไหมโอ้โห เยโด มาครับเพื่อนๆมาครับ11มาครับเพื่อนๆ โอ้โห สูตรบวกผีบอก มึงไม่บอกกูว่าต้องบวก10ขึ้น11แล้ว สูตรบวกผีบอก ปาด ปาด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 มาครับมาครับเพื่อนๆ โอ้โหรอเลยครับรอเลย โอ้โหสุดยอดพี่โหเพื่อนมือสั่นเพื่อน มือสั่นอย่างเลยโอ้โห ดีใจวะ11โอ้เพื่อนๆสุดๆสุดๆเลย โอ้โห12นี่ติดแน่นอนหมูกล่องเท่าไหร่วะนะเดี๋ยวถ้าผมกดโอเคก่อนนะตกลงกัน ตกลงกันตกลงกัน เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อน เฮ้ย โอ้โหมีกระซิบครับเพื่อนๆมีกระซิบครับมานี่เลยมีกระซิบเลยโอ้โหเพื่อนๆนะครับ เพื่อน เดี๋ยวผมทำอะไรไม่ถูกกันนี่ โอ้โหทำอะไรไม่ถูกเลย เดี๋ยวทำอะไรไม่ถูก เดี๋ยวผมขอไปดูราคากล่องกันก่อนนะเพื่อนๆนะเราไปดูราคากันนะครับราคากล่องกัน มันต้องเป็นอะไรอะ กัน อันนี้ไหมแบ็คบล็อก2ไหม บล็อก2ไหม กันจาก11ไป12โอ้โห 5M เพื่อนๆ 5M พลาดแล้วนะเพื่อนๆนะ อันนี้ผมต้องขอโทษด้วยครับ คือถ้ามี M มันเหลือเนี่ยผมจะซื้อมาตีให้เพื่อนๆดูเลยนะว่ามันต้องใช้ไปกี่อันนะเพื่อนๆนะ ต้องใช้กี่อัน นะครับ อันนี้นอกรอบนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะเนี่ยอันนี้เป็นป้าย10ที่ผมใส่อยู่นะบวก10มาก่อนหน้านี้แล้วนะใส่มานานแล้วนะเพื่อน ตั้งใจไว้แล้วล่ะดึงออกมาจากรถ นะเพื่อนเนี่ย11เนี่ยนะกะว่าถ้ามันแตกหมดอย่างเงี้ย นะตั้งใจไว้แล้วล่ะเนี่ยถ้ามันแตกหมดขนาดนี้ผมจะตีให้เพื่อนๆดูเลย10เอา10มาตีเลยนะเพื่อนๆนะ จังหวะติดของผมเพื่อนผมดีใจมากนะเพื่อน โอเคครับยังไงคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เพื่อนๆนะ ถ้าใคร ที่ชอบใจนะคลิปนี้นะเพื่อนๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะเพื่อนๆนะผมทำเพื่อเพื่อนๆเลย นะครับ ลุ้นมากเลยเพื่อนขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ